คุณเจริญสุขได้โพสต์ข้อความถึงคำแถลงของเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมาน มกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียถึงสถานการณ์ระหว่างประเทศอิสราเอลและก็กลุ่มฮามาสโดยอ้างอิงจากสำนักข่าวอัลจาซีรา สำนักข่าว SPA ของทางการซาอุดิอาระเบียได้รายงานว่ามกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียได้รับโทรศัพท์จากประธานาธิบดีอิบราฮิมไรซีของอิหร่าน แล้วก็ได้หารือกันเรื่องของสถานการณ์ทางทหารปัจจุบันในกาซาแล้วก็พื้นที่โดยรอบ และทรงย้ำจุดยืนที่หนักแน่นของซาอุดิอาระเบีย เปิดคำแถลงเจ้าชายซาอุหลังสะพัดไม่ให้ไทยผ่านน่านฟ้า เมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาเครื่องบินลำเลียงแบบ A340-500 ออกเดินทางจากท่าอากาศยาน 2 กองบิน 6 ดอนเมือง ไปยังท่าอากาศยานนานาชาติเบนกูเรียนประเทศอิสราเอล เพื่ออพยพคนไทยในอิสราเอลจำนวน 137 คน ภายหลังจากได้รับอนุญาตให้บินผ่านน่านฟ้าของประเทศต่างๆ รวม 10 ประเทศ นั่นก็คือ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สาธารณรัฐประชาชนจีน คาซัคสถาน อุซเบกิสถาน เติร์กเมนิสถาน อาเซอร์ไบจาน อาร์เมเนีย ตุรกี ไซปรัส และอิสราเอล ซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางการบินที่อ้อมนะคะ เนื่องจากกองทัพอากาศเนี่ยก็แจ้งว่ามีบางประเทศเนี่ยไม่อนุญาตให้ผ่านน่านฟ้านะคะ ต่อมาค่ะทาง Twitter ของคุณวัฒนานานุ่วมนะคะได้โพสต์ข้อความว่าเครื่องบิน Airbus 340-500 เที่ยวบินแรกของทอเนี่ยได้ขึ้นบินเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืน 32 นาทีไปรับ 137 คนไทยจากอิสราเอลกลับบ้าน แล้วก็ต้องบินอ้อมไปทางลาว แล้วก็จีน คาซัคสถาน อุซเบกิสถาน เติร์กเมนิสถาน อาเซอร์ไบจาน อาร์เมเนีย ตุรกี ไซปรัส แล้วก็ลงที่เบนกูเรียนอิสราเอลนะคะ หลังจากที่ซาอุเนี่ยไม่ให้บินผ่าน โดยในโลกออนไลน์ได้มีการพูดถึงประเด็นดังกล่าวเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางด้านของคุณเจริญสุขลิ้มบรรจงกิจนะคะได้โพสต์ข้อความถึงคำแถลงของเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซามานมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบีย โดยอ้างอิงจากสำนักข่าวอัลจาซีราบอกว่าคำแถลงสำคัญจากมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียเขาบอกว่าหนึ่งเนี่ยราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียตั้งใจจะให้สถานการณ์ต่างๆคืนกลับสู่ความสงบและหยุดการยกระดับความรุนแรงจนเป็นสงครามในฉนวนกาซา ซาอุดิอาระเบียปฏิเสธการมุ่งเป้าทำลายล้างไปที่พลเรือนและทำลายโครงสร้างพื้นฐานในฉนวนกาซา แล้วเขาบอกว่าเราต้องทำงานเพื่อฟื้นฟูกระบวนการสันติภาพ เพื่อให้แน่ใจว่าชาวปาเลสไตน์เนี่ยจะได้รับสิทธิ์ของพวกเขา และก็ต้องเคารพกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศรวมถึงการยกเลิกการปิดล้อมฉนวนกาซา โดยก่อนหน้านี้ค่ะสำนักข่าว SPA ของทางการซาอุดิอาระเบียนะคะได้รายงานว่าเจ้าชายมูฮัมเหม็ดบินซามานมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียได้รับโทรศัพท์จากประธานาธิบดีอิบราฮิมไรซีของอิหร่าน และก็ได้หารือเรื่องของสถานการณ์ทางการทหารในปัจจุบันในกาซาแล้วก็พื้นที่โดยรอบนะคะซึ่งมกุฎราชกุมารเนี่ยก็ทรงตรัสว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยกำลังหารือกับทุกฝ่ายทั้งระดับภูมิภาคและสากล เพื่อยุติสถานการณ์ที่กำลังทวีความรุนแรง และทรงย้ำจุดยืนที่หนักแน่นของซาอุดิอาระเบียเรื่องการสนับสนุนเหตุผลของปาเลสไตน์ในขณะที่ทางด้านของสำนักข่าว IRNA นะคะของทางการอิหร่านเนี่ยก็รายงานเรื่องของการสนทนาทางโทรศัพท์ดังกล่าวว่าผู้นำอิหร่านและก็มกุฎราชกุมารซาอุดีอาระเบียเนี่ยต้องการยุติเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งนักวิเคราะห์นะคะก็มองว่าสงครามอิสราเอลฮามาสเนี่ยส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อความพยายามสถาปนาความสัมพันธ์ระดับปกติระหว่างซาอุดีอาระเบียกับอิสราเอลที่รัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐเนี่ยพยายามผลักดันซึ่งซาอุดีอาระเบียเนี่ยก็เรียกร้องสิทธิประโยชน์จากสหรัฐหลายอย่างเช่นการรับรองความปลอดภัยการช่วยพัฒนาโครงการนิวเคลียร์พลเรือนซึ่งขณะที่อิหร่านเนี่ยซึ่งให้การสนับสนุนทางการเงินและก็ทางการทหารแก่ฮามาสมานานนะคะก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับการโจมตีอิหร่านที่เริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งซาอุดีอาระเบียและก็อิหร่านเนี่ยประกาศเมื่อเดือนมีนาคมปีนี้ว่าตกลงเนี่ยฟื้นความสัมพันธ์ที่ชะงักไปนานกว่า 7 ปีโดยมีจีนเนี่ยเป็นคนกลางในการเจรจาค่ะ